กราบสวัสดีผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ บ่อชื่อบ่ออะไรครับผมใคร
ไม่รู้ครับ
เรามาในนาม แมตช์อะไรครับวันนี้
มิตติ้งการกุศลครับ ครั้งที่5ครับ
นำทีมโดย ลุงติ๊กนะครับสวัสดีครับลุงติ๊กครับไทยอิสระ พี่ใจนะครับผมรูปหล่อ
เฮ็ดนี่ยัง
โตโอทูนะครับผม คุยกันนะครับสองคนนี้คุยกันนี่คนนี้กับคนนี้คุยกันนะครับเนี่ย อยู่ใกล้กันนะครับจะโทรคุยกัน เนี่ยครับเห็นไหมครับ แปลกมากเลยครับผม อยู่ใกล้กันแต่โทรคุยกันนะครับ แล้วเราก็จะมี บรรยากาศนะครับนานา เดี๋ยวไปสอบถามนานานะครับว่า มาจากจังหวัดไหนกันครับสวัสดีครับนานามาจากจังหวัดไหนกันครับ
มาแต่อุดรครับผม
โอ้นี่ครับนะอุดรนะครับทีมงานอะไรครับ
ทีมงาน อะไรล่ะบรรลัย Fishing บรรลัย Fishing ครับ
บรรลัย Fishing
ครับ
แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับเหมือนกันนะครับ
กบกะล่อนครับ
อะไรนะ
ตัวแทนจาก กบกะล่อนครับ
กบกะล่อนอุดรเหมือนกันไหมครับ
อุดรครับผม
อุดรนะครับกบกะล่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ น้องเปาบรรลัย Fishing ครับ
น้องเปานะครับผม น้าสวัสดีครับ
ครับผม
มาจากอุดรเหมือนกันไหมครับ
ครับผม
โอ้โหออกตั้งแต่กี่โมงครับนี่
ตี 4:30ครับ
ตี 4นะครับ สุดยอดเลยครับผม
ครับผม
สวัสดีครับนะทีม Fishing Thailand TV นะครับนาบอมอุดรธานีนะครับ
นาบอมนะครับผมอุดรเหมือนกันนะครับสวัสดีครับ
อุดรครับนะ
น้าอะไรนะครับ
น้าเอ็กครับ
น้าเอ็กอุดรเหมือนกันนะครับ
อุดรครับ
โอ้โหตากันหนาวหำหดหมดเลยนะครับนี่ หดจริงไหมครับไหนขอดูนะครับขอดูหำนะครับ มาจากอุดรนะครับพากันหนาวแบบ เดี๋ยวเราไปที่จุดลงทะเบียนนะครับผม
น้ำโสมครับผมน้ำโสม
น้ำโสมนะครับทีมงานอะไรครับ
ชิบหาย Fishing ที
ชิบหายนะครับเมื่อกี้บรรลัยเนี่ยชิบหายนะครับผม มาด้วยกันกี่คนครับ
มา6 คนครับ6 คนครับผม
6 คนนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับ
สวัสดีครับ
มันหมานครับ
ครับผม
ครับผม ทีมน้ำโสมนะครับทีมอะไรนะชิบหาย ทีมอุดรทีมบรรลัยนะครับผม นี่นะครับนี่คือจุดลงทะเบียนของเรานะครับ จุดลงทะเบียนของเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับผมรูปหล่อของเราตัวจริงเสียงจริงขอจับมือกันครับขอจับมือกัน นี่นะครับผม
อาหารเช้านะครับแจกคนอันครับพิจารณาการจากน้าบาสครับผม
น้าบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ40 ชิ้นนะครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม เป็นเบรกนะครับเบรกเช้าใครที่ลงทะเบียนนะครับก็สามารถรับเบรกได้เลยนะครับเป็นอะไรนะครับ
แซนด์วิชครับผม
แซนด์วิชนะครับผมจากน้าบาสใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้าบาสครับผม
บรรยากาศนะครับผมก็ ตอนนี้นะมาจากอุดรมาจากน้ำโสมนะครับก็จะมาลงทะเบียนนะครับผมอ้าวลุงติ๊กสวัสดีครับ เหมือน
ครับ
นะครับ ลงทะเบียนโดยนานิกนะครับ
ครับผม
นี่
สุดยอดครับ
วันนี้สายบุญของเรานี่นานิกจะพาไปอะไรยังไงครับไฮไลท์
พาไปหัวไปตีจิบครับ ตีจิบเข้าใจครับตีจิบ
ตีจิบอย่างเดียว
เข้าหมายตีจิบ
โอ้โห
ครับผม
จิบนี่มีความมีนัยยะนะครับผม
ไม่เคยรอดสักแมตช์ครับผมมาแมตช์ไหนเมาตลอดครับจิบจนเมาครับปลา
สายบุญใช่ไหมสายบุญ
ใช่ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่5ครับผมนี่ครั้งที่5แล้วครับผม ก็เขาเรียกอะไรนะเราจัดเพื่อว่านำเงินครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งการที่จะไปเป็นเงินรางวัลแล้วก็ไปทำบุญเราจะไปทำบุญที่ไหนหลังจากจบแมตช์เรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ก็นี่ก็
ส่วนใหญ่เราก็จะไปปล่อยโคกัน
ได้โคอะไรครับผมโคโยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่สาวกรี๊ดการ์ดเลยนะต้องเข้าแสงหน่อยเมื่อกี้มันมืด
เบอร์ตอง ได้เบอร์ยังครับ
ยังเลยครับยังเพิ่งมาถึงนะครับผมวันนี้เป็นไงครับผมคิดว่า
ครับคิดว่าผมน่าจะแห้วนะครับ
คือสรุปเร็วแท้
เพราะผมไม่ค่อยหมานแล้วที่ได้ปลาฟุกๆนั่นเลย
เอาเปิดแมสสาวๆเขาจะได้เห็นความรูปหล่อ
เดี๋ยวปิดแมสก่อนครับเดี๋ยว
ปิดทำไม นี่ทีมงานของพี่อาร์ตนะครับทีมงานหมายแตกใช่ไหมครับ
ครับผม
ลงแข่งกันกี่คนครับ
นี่เรากี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้เกือบ10อยู่ครับ
10นะครับผม
ครับผม
มาเดี๋ยวเรามาสนุกสนานกันนะครับ
ครับ
นะครับทีมงานหมายแตกเมื่อกี้ทีมบรรลัยจากอุดร
ครับผม
ทีมชิบหายจากน้ำโสมนะครับ
ชิบหายทีม
เขาไปตกเขาไปเดือด
แล้วก็นะโต ทักทายหน่อย
ครับ
นี่เรามาในทีมอะไรครับโออะไรครับ
O2 พัด
นี่นะครับ O2 พัดนะครับแต่ถ้าไหลลงมานะครับก็จะเป็น O2 โป๊ะนะครับผม <laughs> นะครับนะโตทีมงานมากี่ท่านครับ
ของเราเดี๋ยวจะมาอีก3คน
ครับรวมทั้งหมด
10นะครับ
10นะครับ
10ได้อยู่เมื่อกี้เรามาเท่าไหร่7ก็อีก3เป็น10ครับ
นับผมหรือยัง
นับแล้ว
เอาเนอะนึกว่าลืมนับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่บรรยากาศในการตกปลานะครับวันนี้ทีมงานเราจะคว้ารางวัลไหมนะครับแมตช์เมื่อกี้นาโตเราคว้ารางวัลไปแล้วนะครับโอเคครับติดตามครับ
Maybe I've been slipping back, heading south, car sick on a Tuesday, missing cash, blacking out, heartless in a few ways, shit for luck, elbow shredded, I held things steady like too late. Please calm the fuck down, I'll do whatever you say.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้กี่แต้มแล้วครับ
โอ้ยังเลยครับยังไม่ได้ออกไม้เลยครับ
วันนี้มั่นใจว่าจะได้รางวัลไหมครับ
น่าจะครับ
นี่ปีที่แล้วได้รางวัลอะไรครับ
จำไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ นะครับน้าตุ๊สวัสดีครับ
ครับ
น้าตุ๊พกปลาช่อนมาด้วยปะเนี่ยข้างในเนี่ย
ฝีมือล้วน
นี่นะครับผม
ขอมอเตอร์ไซค์ยืนเรียงหน่อยนะ
น้าตุ๊นะครับ
ครับผม
มาจากอุดรเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้นะครับปกติก็อยู่อุดรเนาะ
ครับ
นะครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ตรงเข้า ใช่ครับผมป้องกันแชมป์ครับ
นี่ปีที่แล้วได้รางวัลอะไรครับปีที่แล้ว
ครับ
สองถ้วยนะครับ
ชโดครับชโดครับแชมป์
อ๋อ สองถ้วย
ครับผม
โอ้ โหสุดยอด
สองถ้วยครับ
นะครับ
I get it, I get it, I'm living too hard and it's time that I stop it. But rising on up and then tumbling down, well, that's part of the process. Bar tabs on a hot night in a cold basement. You say I'm crazy, but I feel amazing. My mother told me that the world has got its plans. I wanna hold them till they burn right through my hands. Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear that I'd like to change. I can't sleep, I hope I stay awake, 'cause I've been running, running, running all day. Long nights, no peace. I feel like everybody's eyes on me. I can't sleep, I hope I stay awake.
มาแล้วครับ แต้มแรกครับผม เป็น ซอมบี้เลื้อยนะครับของน้าเจินนะครับดูไซส์ครับ งดงามนะครับผม ช่อนนานะครับช่อนนาพาเพลิน
I can't sleep, I can't sleep. Lately I've been freaking out, moving quick, burning the wick at both ends, screaming loud, stupid shit, scaring all of my old friends. Fell down on Bedford, hope that it's not broken.
ครับตัวที่สองมา แล้วครับ
Safe to say, I might have had too much of some of these potions.
นะ ครับผม เป็น
I love you so much, I'm staying up all night.
ซอมบี้เลื้อยนะครับของน้าเจินนะครับดูไซส์ครับ
Get up, I don't wanna stop, I don't wanna close my eyes. I'd rather not give a fuck and end up with some scars.
ตัวที่ สองนะครับ มันหมานครับวันนี้
Night's just long enough for me to build it all and let it fall apart.
ช่อนนาพาเพลิน
My mother told me that the world just got its plans. I wanna hold them till they burn right through my hands. Don't ask me questions, 'cause I'm
ครับ สองแต้มครับ
tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear that I'd like to change.
ขอบ
I can't sleep, I hope I stay awake, 'cause I've been running, running, running all day. Long nights, no peace. I feel like everybody's eyes on me. I can't sleep, I hope I stay awake. 'Cause I've been running, running, running.